มาต่อกันที่เรื่องที่ เจ็ด กันเลยค่ะ เรื่องนี้ชื่อว่า จันทกุมารชาดก เป็นบททดสอบของขันติบารมี หรือความอดทนที่หนักหนาสาหัสมากค่ะ ถ้าเรื่องที่แล้วคือภูริทัตคือความอดทนต่อการถูกทำร้ายร่างกาย เรื่องนี้คือความอดทนต่อ ความอยุติธรรม และความบ้าคลั่งของคนที่เรารักและเคารพที่สุดค่ะ มาฟังกันค่ะว่า พระจันทกุมารต้องเจออะไรบ้าง จุดเริ่มต้นของความแค้น การละครั้งหนึ่งณเมืองพุพวดี มีพระราชาชื่อ พระเจ้าเอกราช พระองค์มีราชปุโรหิตคู่ใจ ชื่อว่า กัณฑหาล ซึ่งภายนอกดูน่าเชื่อถือ แต่จริงๆ แล้วเป็นคนคดโกง รับสินบน ตัดสินคดีแบบไม่ยุติธรรม วันหนึ่ง จันทกุมาร ผู้มีความยุติธรรม ได้เข้าไปตรวจสอบการตัดสินคดี และสั่งรื้อคดีใหม่ ให้ความเป็นธรรมกับชาวบ้าน ทำให้กัณฑหาลเสียผลประโยชน์และโกรธแค้นมาก เก็บความแค้นไว้ในใจ รอวันเอาคืน ฝันร้ายกลายเป็นเรื่องจริง คืนหนึ่ง พระเจ้าเอกราช ฝันเห็นสวรรค์ที่สวยงามมาก ตื่นมาก็อยากไปสวรรค์ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ จึงเรียกกัณฑหาลมาปรึกษา กัณฑหาลเห็นโอกาสทองในการแก้แค้น จึงกราบทูลด้วยแผนการที่ชั่วร้ายสุดๆว่า ข้าแต่พระองค์ ถ้าอยากไปสวรรค์ ต้องทำพิธีบูชายัญครั้งใหญ่ ต้องฆ่าสัตว์อย่างละสี่ตัว และที่สำคัญ ต้องฆ่าพระมเหสี พระโอรส พระธิดาอย่างละสี่องค์ รวมทั้งพระจันทกุมารด้วย ถึงจะได้ไปสวรรค์ ด้วยความหลงเชื่อและอยากไปสวรรค์จนหน้ามืดตามัว พระราชาจึงสั่งทหารจับลูกเมียตัวเองไปขัง เตรียมเข้าพิธีบูชายัญค่ะ ความอดทนที่บีบหัวใจ ลองจินตนาการความรู้สึกของพระจันทกุมารนะคะ พ่อแท้ๆสั่งประหารชีวิตเพียงเพราะเชื่อคำยุยงของคนชั่ว ทั้งเมืองร้องไห้ระงมด้วยความสงสาร พระจันทกุมารมีความสามารถพอที่จะรวบรวมทหารกบฏ ยึดอำนาจพ่อเพื่อรักษาชีวิตตัวเองก็ได้ แต่ท่านไม่ทำค่ะ ท่านใช้ความอดทนเข้าสู้ ท่านพยายามใช้เหตุผล เตือนสติพ่อครั้งแล้วครั้งเล่า ว่าเสด็จพ่อการฆ่าคนไม่เคยพาใครไปสวรรค์ มีแต่นรกเท่านั้นที่รออยู่ อย่าเชื่อคนชั่วเลย ท่านกราบกรานอ้อนวอน ไม่ใช่เพื่อชีวิตตัวเอง แต่เพื่อชีวิตของญาติพี่น้อง และเพื่อไม่ให้พ่อทำบาปมหันต์ แต่พระราชาก็เหมือนคนหูหนวก ยิ่งใกล้วันพิธี ยิ่งถูกกัณฑหาลเป่าหู จนสั่งลากตัวทุกคนไปที่หลุมบูชายัญ นาทีชีวิต ณ ลานพิธี บรรยากาศหดหู่และน่ากลัว กัณฑหาลถือดาบเตรียมจะตัดคอพระจันทกุมารเป็นคนแรก พระจันทกุมารมองหน้าพ่อด้วยสายตาที่ตัดพ้อ แต่ไร้ซึ่งความอาฆาต ในวินาทีวิกฤตนั้น นางจันทาเทวี ภรรยาของพระจันทกุมาร ทนไม่ไหวอีกต่อไป นางประนมมือขึ้นฟ้า แล้วทำสัจจกิริยาหรืออ้างความจริง ร้องเรียกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า สามีของข้าพเจ้าเป็นคนดี มีความเมตตา ไม่เคยคิดร้ายใคร ความอยุติธรรมนี้มันโหดร้ายเกินไป ขอเทพยดาฟ้าดินจงลงมาช่วยด้วยเถิด ร้อนถึงพระอินทร์บนสวรรค์ ทนไม่ดูได้ ต้องเหาะลงมาพร้อมกับค้อนเหล็กที่มีไฟลุกโชน ลอยอยู่กลางอากาศขู่พระเจ้าเอกราชว่า ไอ้คนงอกเขา ใครสอนเจ้าว่าฆ่าลูกเมียแล้วจะได้ไปสวรรค์ หยุดเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นหัวเจ้าจะแตกเป็นเสียงเสียง พระเจ้าเอกราชตกใจกลัวสุดขีด สั่งยกเลิกพิธีทันที ประชาชนที่โกรธแค้นมานาน ก็ฮือกันรุมประชาทัณฑ์กัณฑหาลจนสิ้นใจตาย และจะรุมทำร้ายพระราชาด้วย แต่พระจันทกุมารผู้มีความกตัญญู ก็เอาตัวเข้าปกป้องพ่อไว้ และขอชีวิตพ่อ โดยให้เนรเทศออกไปนอกเมืองไปแทน สุดท้าย พระจันทกุมารก็ได้ขึ้นครองราชย์ปกครองบ้านเมืองด้วยความยุติธรรมและร่มเย็นเป็นสุขสืบมาค่ะ ข้อคิดอ่อนๆจากเรื่องนี้